ในคลิปนี้นะฮะ เราจะลองมาเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า คืนในทะเลทรายกัน
เฮ้เฮ้
พวกนายดูบรรยากาศดีพวกนายว่ามันเหมือนเกมเดดเรียไหมวะใช่ไหมมันเหมือนมากเลยอ่ะ
บรรยากาศทุกอย่างนี่เหมือนกันเป๊ะเลย
คงไม่ใช่ว่าเข้าไปเนี่ยเราต้องเอาชีวิตรอดในรถไฟนะเฟ้ย
นั่นสิเราไม่รู้จะเป็นยังไงทุกคนครับแต่สิ่งแรกที่เราจะทำกันก็คือเราจะมาเลือกคลาสกันก่อนนะว่าเราจะเล่นคลาสอะไรในการชีวิตรอดในวันนี้เกมนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะพวกนายคือเราสามารถเช่าคลาสเล่นได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อในราคาเต็มได้
โอ้
อุ้ย อุ้ยแล้วเช้านี้ราคาถูกกว่าเยอะเลยอ่ะ
ก็ราคาดีมากเลย
เนี่ยฉันเล็งตัวนี้ไหมตัวนี้ราคาแพงสุดในเกมนี่เลยคือแปดร้อยเพชรแต่ถ้าเกิดว่าเราเช่าเนี่ยจะแค่สามสิบเท่านั้นเช่าได้หนึ่งชั่วโมงส่วนพวกนายจะเล่นคลาสอะไรกัน
เจ้าเก่าเจ้าประจำเล่นคาร์ดวูดดี้อ่ะคนตัดไม้อ่ะ
อ๋อ
ฉลามคนตัดไม้
อยู่กวางก็ตัดไม้อยู่นี่ก็ตัดไม้นะนี่มันมีความซื่อสัตย์ต่อการตัดไม้จริงๆ
แต่ว่าเราอยู่ในทะเลทรายแบบนี้มันจะมีไม้ให้ตัดเหรอเจ้าก่อ
โอ้โหก็ไม้แบบแห้งๆไงไม้ที่มันไม่มีใบอ่ะน่าจะมีอยู่มั้ง
หรือตัดกระบองเพชรก็ได้ฉลาม
โอ้โหตัดกระบองเพชร
แล้วไปเล่นในเรื่องคลาสไหนเหลือนายแล้วที่ยังไม่ได้เลือก
Master Gatling มันเป็นปืนใหญ่มากเลยอะเจ้ากบ machine gun
ว้า
เริ่มต้นมาด้วยปืนร้อยนัดนี่นายเอาไปสร้างสงครามที่ไหนในเอเลี่ยน
ว
อ้าวฉันก็ต้องป้องกันตัวไงฉลามเผื่อมีหมาป่ามีอะไร
เดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วกันว่าจะเป็นยังไงทุกคนครับไปกันเลย
Let's go
ไปเล ย
เฮ้ยหน้านายมีอะไรติดอะฉลาม
ฮะ
นั่นมันร้านดีดีช็อปรับเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพมี map ดังๆไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืนในป่า พืชปะทะ Brainrot Fish Steal a Brainrot และอีกเยอะแยะเลยถ้าทุกคนสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะคะ เราเข้ามาแล้วบรรยากาศนี่คือ เก้าสิบเก้า คืนในป่าเลยเนี่ยเฮ้ย
แค่เป็นทะเลทรายแค่นั้นเอง
ใช่เหมือนเลยอะไรเดี๋ยวเรามาตัดไม้นี่ไงฉลามที่นายถามหาต้นไม้มันมีอยู่เห็นไหมเอ๊ะแต่มันไม่แห้งแล้งด้วยนะ
โอ้ มันไม่ใช่ทะเลทรายด้วยซ้ำมาเจ้ากอบ
ทะเลทรายสีนั้นก็ดูพื้นสีมันทรายไหมนี่
เออเนี่ยมีแต่ทรายเนี่ยทรายบินเข้าปากฉันอยู่เนี่ย
เขาลองชิมมันนี้มันทรายป่ะวะ โอเคมีทรายผสมกับพื้นหญ้าแห้งสายไฟเหมือนกันเลยนะฮะงั้นเราเล่นเหมือนเดิมคือเราจะทำไฟให้เวลเต็มกันเลยขั้นแรกเหมือนเกมเก้าสิบเก้าคืนในป่าเลยแน่
ฉันบอกว่าไฟจะมีแค่หกขั้นไม่มีขั้นเพิ่มนะ
อ่าแต่ต้นไม้เยอะอยู่ใช้ได้ทุกคนมองไปมีแต่ต้นไม้เออจะว่าไปเนี่ยดูดัมเบลก่อนดีอุ้ยฉันโยกดัมเบลว่ะ
ว่าจะกบแข็งแรง
เหมือนจะมีหลอดด้านซ้ายบอกนะว่าตอนนี้กล้ามเรานั้นแข็งแกร่งเท่าไหร่ใช่ไหมเต็มสุดๆโอ้โหซุปเปอร์ไซย่า
โอ้น่าจะตีผีทีเดียวตายเลยอ่ะเจ้ากอบ
โอเคร้อยห้าสิบเลยนะทุกคนนะ หัวล้านมาเดินไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหแต่มันตัดไม้เร็วขึ้นมาวะเนี่ยและเดี๋ยวนะนี่คืออะไรเสาไฟอย่างนั้นเหรอมันสูงจังเลยทุบได้ไหมโอเคไม่ได้ อันนี้คือเป็นเศษเหล็กนะเหมือนกับเปล
กองไฟเวลห้าแล้วรู้สึกว่าขึ้นเร็วกว่าเก้าเก้าคืนอีกอ่ะ
เฮ้ยเร็วจริงใช้ต้นไม้แล้วก็เหล็กอันนี้คือโต๊ะคราฟแล้วเหรออ้าวมันคือโต๊ะคราฟนี่แน่อ๋อ no นี่สัตว์ประหลาดมันมองเราอยู่เห็นไหม
เออ
เออ
มันเหมือนในตัวกวางเลยอ่ะพวกนายว่าไหมหน้าตาเหมือนกันเลยแล้วไม่ใช่สิไม่ใช่ตัวกวางไอตัวเนี่ยตัวเกะ
เฮ้ย อ๋อแกพุ่งชนอ่ะนะ
เออเหมือนเลยแต่ตัวสูงกว่าเยอะ
โอ้ย
แต่ฉันเจอผู้สูงอายุล้มลงอยู่อ่ะจะเกิดตรงเนี้ยเหมือนฉันจะเก็บอัญมณีของเขาได้นะฉันเก็บมาเลยละกันนะขอโทษนะครับคุณลุงแต่ผมขออัญมณีไปละ
เก้าเก้าคือในป่าเป็นการช่วยเด็กแต่สิ่งนี้คือเราต้องไปล่าค่าหัวล่ะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยจับโจรอ่ะ
เอเลี่ยนฝ่ายด้วยนะนายใช้ปืนยิงถล่มเขาได้เลย
อุ้ยนี่พวกนายสามารถกด show location ได้เลยเว้ยแล้วเราก็สามารถตามลูกศรไปได้เลยใช่ไหมอ่ะว้าวเรากด show location เลยเราอยู่ในสภาพอากาศแล้วก็พื้นที่แบบนี้เราต้องกังวลฝนไหมเนี่ยอาจจะไม่มีก็ได้นะอาจจะโชคดีไม่มีฝน
เออแห้งแล้งขนาดนี้ไม่น่าจะมีฝนตกหรอก
แต่ไม่แน่อาจจะมีพายุทรายต้องระวังไว้
โอ้ยแล้วฉันหาแผนที่ก่อนเลย
อ่าสวัสดีครับนักเทศขอแลกของหน่อย
อ้าวนักเทรดในเมืองนี้ก็คือต้องการเท้ากระต่ายเหมือนกัน
เฮ้ย
โอ้ยแผนที่สูงสุดแล้ว
โอเคตายแล้ว
อู้ถือว่าเร็วมากอยู่นะฉันว่า
ใช่แป๊บเดียวเองอ่ะ
นี่เดี๋ยวผมเอาเท้ากระต่ายนะมาแลกก่อนได้มาเมื่อกี้เป๊บขอแลกเป็น big bag แล้วกันนะกระเป๋าใหญ่ขึ้นของคราฟเต็นท์นี้นะครับมันจะบวกวันให้เราก็เหมือนกับเตียงเลยนะแต่เป็นเต็นท์แทนในเกมนี้มีกับดักกระต่ายด้วย อันนี้คือมันก๊อปมาชัดๆเลยไหมเนี่ย <laughs> เหมือนเป๊ะเลย
เออเหมือนกันเป๊ะเลยอะของ
แล้วพวกนายดูฉันดิฉันไม่ได้เสื้อผ้ามาใส่ด้วยนะเฟ้ย หลามเกาะไม้เออสุดเท่
แต่มันไม่มีอะไรเด็ดมากกว่าพุงนายแล้วว่ะฉันว่า
พุงนายยืดสุดแล้ว
นั่นไงเห็นไหมด้านหน้ามันมีโอ้เป็นกลุ่มโจรเลยนี่แน่
อุ้ยเป็นบ้านอย่างนี้เลย
เอเลี่ยนฉันว่านายต้องจัดการแล้วนะมีปืนยักษ์อ่ะฉันไม่มี
เฮ้ย
โอ้
ระสะสะระตะตะตะระฮ่าไม่โดน
มันจัดการไปเลย
จะมาสู้ machine gun ของฉันอ่ะ
เอาเร็วๆเร็วๆรีบสู้ที่ต่อคืนแล้วอ่าไอ้ด้านในมีเล่นจัดการมัน
ว้า
เฮ้ยข้างในมีอ่ะ
เลยจัดการมันจัดการมัน
ระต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 ะ
เดี๋ยวฉันช่วยสักนิดนึงก็ยังดีไหมต่อไปเออนี่เต็มเลยนั่งทำอะไรกันเอ๊ะนี่นี่นี่ตัวนี้ฆ่าหัวตัวนี้ฆ่าหัว
โอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ยเลือดแปดร้อยเลย
นี่บอสอ่ะนี่บอสอ่ะ นี่เนี่ยรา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 
ยิงมันยิงมัน
รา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 
โอเคเรียบร้อยนะฮะ
เอ๊
เรียบร้อย
เราต้องเก็บไปวางไว้ที่บ้านหรือเปล่าเจ้ากอบ
เออลองเก็บไว้แม่
โอเคจะเก็บมาแล้วเดี๋ยวลองดูนะ
ข้างบนมีหีบด้วยมาเปิดด้วยพวกนาย
อุ้ยอะไรใหญ่จัง
เฮ้ยน้ำมัน
โอ้โหเติมได้กี่ชาติวะเนี่ยใหญ่มาก
โอ้ยอะไรอะรถไฟออกเดินทาง
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
แล้วรางรถไฟมันอยู่ที่ไหน
รถไฟมันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย
เหมือนเราจะต้องหาเองนะเนี่ยว่าไอ้นี่ชุดเกราะมีใครยังไม่มีแม่เดี๋ยวเอาไปไว้ที่บ้านให้นะ
นี่ฉันใส่เลยฉันไม่มีฉันอยู่ใกล้ในวางไว้นี่ด้วยปึ๊บอ๋อมันจะเป็นแบบนี้พวกนายดู เมื่อเราจับตัวมันไว้โอเคทีนี้ก็เหลืออีกสามคนที่เราต้องจัดการ
เฮ้ยฉันเจอรถไฟฉันเจอรถไฟแย่
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
โอ้ยกำลังขับเลย
ว่าเราต้องยิงมันหรือเปล่า
ว้ายว้าย
ฉันยิงเลยฉันยิง
เฮ้ยจากเข้าใกล้แล้วโดนมาชนได้นะพวกนาย
ฉันยิงก่อนฉันยิงก่อนนะ
ฉลามมันมีคนรู้อยู่แล้วว่าขวางรถไฟต้องโดนชนฉลาม
เออมันแปลกตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเจ้ากบถูกแกถูกไก่ไล่จิก
เอาแล้วไงเราจะเจอพวกโจรพวกนี้ไล่เรา
โอ้แย่ล่ะจนพวกนี้กำลังล้อมแคมป์เรา
โอ้ย มันกำลังจะบุกแคมป์โอ้ย
แล้วกลับฐานเรากันก่อนเอเลี่ยนต้องช่วยพวกเรานะเว้ยโอ้ยหมาป่าถอยไปซ้ายอย่ามาใกล้ฉัน
นายรู้หรือเปล่าว่ากระสุนตอนนี้ฉันมีเก้าสิบแปดเอง
นี่ โอ้ทำไมหมดเร็วจังเลยทำไมไม่เก็บไว้โจมตีพวกโจร
ยิงรัวๆไปเลยอ่ะเจ้าก่อมันผ่านกระสุน
อุ้ยแล้วสัตว์ประหลาดตัวมันสูงมากเลยนะทุกคนนะดูดิยังกับเปรตเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายมันแข็งแกร่งเอเลี่ยนฉันจะแข็งแกร่งขึ้นนะเวลาตีเวลาอะไรก็น่าจะแรงขึ้นนี่ไงสองทีแตกสองทีแตกแมว
โอ้
ว้าว
เฮ้ยและนายใช้ขวานดีฟันต้นใหญ่เลยได้ไหมอาเจ้ากบ
อ่ะลองดูซิไม่แน่นะโอเคไม่ได้มาพวกนายถึงแม้ว่าพละกำลังจะเยอะแต่ว่าขวานคุณภาพไม่ดีเต็นท์เก่าๆตรงนี้จะมาวางไว้แถวโจรละกันให้โจรมันเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่าอยากจะนอนจังเลยนี่มาวางไว้แล้ว
ให้มันรู้สึกสบ้าง
ไอ้เจ้าโจรดูซะในเต็นท์ของฉันนายไม่มีสิทธิ์ได้นอนหรอกเว้ยเพราะนายคือนักโทษ
ฉลามช่วยด้วยฉลาม
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเอเลี่ยนฉันไม่มีอาวุธนะเฟ้ย
อุ้ยตัวอะไรมันไล่ฉันอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย อุ้ยแล้วตัวนี้มันมีมงกุฎด้วยอ่ะเจ้ากวาบ
เออเดี๋ยวฉันยิงมันดูดิยิงมันให้ตายไปเลยเราจะได้มงกุฎมันมา
อ่ะนายยิงฟรีไปเลย
โอเค
กันแล้วเรียบร้อยเฮ้ยมันคอนโลกมันคอนโลก
ไป พอมันตายมันทำการส่งลูกมันมาแล้วลูกมันโจมตีเราไหมโจมตีไม่ตีไม่รู้แต่ฉันตีมันก่อนเอ้ยมันได้ปีกมาด้วยไก่งวงก็งวงจะเป็นนักกล้ามสุดแข็งแกร่งเนื้อไก่นี่ยังใหญ่นะฮะโอเคไก่ใหญ่แบบนี้ก็คือกินอิ่มกว่าอันเล็กนะครับดีเลยอ๋อไม่นะไอ้โบกโบกโบกโจรโบกแล้วนี่โบกแล้วไงอืมสู้มาล่ะชอบว่าขวานจะแข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉันมีกล้ามโตเนี่ยอืมโอเค
เฮ้ย เฮ้ยโดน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 บอกอ่ะ อ่า โดนไปดิ
โอ้ยแรงมากเลยอ่ะ
โดนไปดิ
เออนี่แหละความสามารถคลาสโหดสุดอามีสองตัวแหละ
อ้าว เฮ้ยบุกมาแค่นี้บุกมาทำไมเนี่ย
เออนั่นดินอนอยู่บ้านน่าจะสบายกว่านะไม่ต้องบุกมานี่หรอก
เออบุกให้มาเจ็บตัวเปล่าๆฝนตก
ไม่นะโอ้แต่ไม่เป็นไรหรอกหลอดไฟเอ้ไม่ใช่หลอดไฟไอ้กองไฟเรานั้นเวลหกแล้ว ระหว่างวิ่งไปยกน้ำหนักไปได้ไหมอ๋อยังได้อยู่เพิ่มความแข็งแกร่งระหว่างทาง
อ่ะและนี่คือบ้านที่เราเป้าหมายหรือเปล่าโอ้ยใช่จริงด้วย
เอาล่ะมานี่ปืนพกไอ้ปืนพกก็แรงเช่นกันว่ะ
โอ้ยไอ้กับดักจะกบกับดัก
ไว้กับดักเฮ้ย
ว้ายโอ้โหยังจะโดนอีกไม่ได้ตัวเข้าใกล้แท้ๆ
เข้าเลยเข้าเลยเย้
หวัดดีพวกโจรจะมาสู้กับฉันไหมจะเป็นนักกล้ามสุดแข็งแกร่ง
เฮ้ย และโดดเข้าไปตีบอสเลยโอ้บอสตีเจ็บมาก
นี่ตี
ไอ้เรียระวัง
เอ้ย เอ๊ะเล่นในไหนจะตายทุกเกมไม่ได้นะเว้ย
ใครจะรู้ว่าบอสมันตีโหดขนาดนี้เจ้ากบเออ
โอ้โหเขารู้กันหมดแหละมีแต่นายไม่รู้
แค่ชื่อก็บอกเลยว่าบอสนะ
เออฉันว่ามีแต่นายที่ไม่รู้
เจ๊
ไอ้เจ้าโจรที่อยู่ในฐานเราตอนนี้เดี๋ยวฉันจะเอาเพื่อนมานั่งข้างในอย่างน้อยก็มีคนคุยกันเออนี่ไงแต่ดูจะสีหน้าและก็หน้าตานี่ดูจะหวาดกลัวมากน่าจะไม่มีอารมณ์คุยกันคือไม่แน่ใจว่านี่เป็นชื่อหรือว่าเป็นฉายานะเว้ยไอ้คนที่สามชื่อว่ากันเนอร์แซมคนที่สี่คือสกอร์เปียนคาร์ลอสอ๋อ
โอ้โห
ยังไงเราก็ต้องระมัดระวังตัวไว้เพราะว่าโจรมันมีความอันตรายเสมอนายเล่นนะระวังตัวไว้นะนาย
ว่าแล้วว่าต้องเจาะจงฉันนะ
เขาบอกว่าแกะในคืนนี้นี่หิวมากเลย very hungry
และรูปแกะซะน่ารักเลยอ่ะ
เออนะสินี่มันคือ very hungry เหรอเนี่ย very easy มากกว่าละมั้ง
นี่เราอยู่หน้าบ้านโจรแล้วอ่ะนนนนนน
โอเคมาฉันเอาแล้วก็จะเปิดก่อนเลยเปิดก็ได้เปรียบไม่ใช่ได้เปิด
และเปิดตามเลย
แล้วยิงเลยเย่
จัดไปไฮบิชนี่เหลือตรงนั้นยืนตรงนั้นนี่จะกระตัวกระจอกก่อนเจ็บเจ็บ
นี่แน่นี่แน่
หูแรงมากจะตีแป๊บเดียวเองไง
และบอยบนยิงเลย
กันเนอร์แซมกันเนอร์แซมเหรอกันเนอร์แซมเหรอ
เฮ้ยเจ้ากบระวังเจ้ากบ
เฮ้ยจะก็รอดจะก็โอ้โห
อุ้
เย่
ย
ถ้าเจอสัตว์ตรงนู้นอ่ะมันเหมือนเสือเลยอ่ะตัวที่อยู่ข้างหลังอ่ะเจ้ากบด้วยดิมีหางด้วยอ่ะ
ไหนเรามาดูใกล้ๆสินะคือตัวอะไรอาจจะเป็นแมวก็ได้นะ
ว้าว
อู้เอ้ย
ว้ายไอ้น่าจะเสือของจริง
เดี๋ยว งั้นฉันลองฟันดูดิ
เฮ้ย มันน่าจะเป็นสิงโตนะเนี่ย
สิงโตมันต้องมีขนตรงคอไม่ใช่หรอ
อันนี้ตัวเมียไงเจ้ากบ
เออ
อ๋อโอเคได้เนื้อมาก็คือโหดอาจจะโหดกว่าหมีนะในเกมนี้ฉันว่าแต่หมีก็อย่าไปไว้ใจเพราะมันก็โหดเช่นกัน
ใช่ไม่ประมาทจะดีกว่า
ระหว่างนี้เรารีบกลับบ้านไหมจำไม่ผิดคือกวางหิวนะคืนนี้
เออเดี๋ยววิ่งไวโอ้ยว้าว
โอ้ยถ้าเจอหนังสือที่เขียนว่าคู่มือการขี่อ่ะ
เก็บมาเก็บไปอ่านที่บ้านดูไว้เดี๋ยวนะพวกนายพวกนายลองใช้โคมไฟดูสิทำไมมันส่องมันไฟฉายเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โคมไฟไฮเทค
เอาละเอ้ยจะโดนจะโดน
อ้าวตะกบอล เฮ้ยวิ่งไวมากเลยเย้
เออมันหิวมากเลยนี่ฉันเกิดใหม่มาแล้วไม่เป็นไรฉันเกิดใหม่แล้ว
โอ้ยเย้
นี่คือคู่มือการขี่ที่ฉันได้มาพวกนาย
คู่มือการขี่อ๋อคือเรากดคลิกเพื่อเราถือว่าเรารู้เลยแหละ
อ้าวแล้วขี่อะไรอ่ะฉันยังไม่รู้เลย
มันน่าจะแบบอนุญาตให้นายขี่สัตว์ได้หรือเปล่าเหมือนคาร์ดคาวบอยอะไรแบบนั้นน่ะ
โอ้ยแต่เราต้องตามหากระเป๋าฉันนะเว้ยกระเป๋าฉันมันหล่นไปเมื่อกี้ของหายหมดเลยเออทางนี้ป่าวะคุ้นๆอ๋อนั่นไงใช่หรือเปล่าเออมีของหล่นอยู่อาจจะใช่
โอ้
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ทะเลทรายมันปลูกแครอทขึ้นด้วยแฮะ
ปกติมันมีไหมวะรู้กันไหม
เฮ้ยปกติมันต้องไม่มีเลยจะก่อนในทะเลทรายอ่ะ
อาจจะเป็นแครอทแห้งแล้งไงแครอทแห้งแล้งแล้วจะเราล่าสี่คนนี้เสร็จเราไปล่าลูฟี่ไหมค่าหัวเพลงอยู่นะ
ใช่ ไปล่าโจรสลัดซะแล้วแต่มันอยู่กันในทะเลนะจะกบเราอยู่ทะเลทรายนะเฟ้ยไกลเป็นโยชน์เลยอ่ะ
อ้าวฉลามในจริงจังไปไหนเนี่ยฮะถามจริง
ดูดูนี่ลูกซอง
โอ้ยแค่ลูกซองถ้าเป็นปู่ซองค่อยมาคุยกันดีกว่า
ว่าถ้าเป็นพ่อซองอะไรเงี้ยเป็นทั่วซอง
เหมือนว่ามุกจะเคยเล่นแล้วนะ วันนี้มันเหมือนอีกโซนนึงแหละเหมือนป่าดิบชื้นเลยไหมไหนมาดูว่ามันเป็นเหมือนโบสถ์เป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้โอ้คนป่าเฮ้ย
ว้ายเอ้ยคนชาวเผ่าอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการมันจัดการมันจัดการมัน
นี่ลูกซอง นี่แน
ร่วมเลยเออ
โอ้ยฉันมันจะติดพิษด้วยอ่ะ
อันนี้คือมันเป็นพิธีกรรมของคนป่าเหรอมีผลอะไรไหมกับเกม
ตรงนี้เข้าได้เปล่าอ่ะ
อ้าวเข้าไม่ได้อะเนี่ย
อ้าว
ไม่ได้มามันแค่ตกแต่งคนเลวกำลังจะบุกแคมป์ไฟของเราคนเลวไม่กลัวกลัวคนชา
เดี๋ยว
ถ้าคนชามันจะ slow life คนเลวก็จะปูดปีดปัดปูด
ก็จะไวหน่อยโอ้ยหมาป่าเยอะเหลือเกิน
<laughs> วิ่งไปก่อนนี่เรียน ฟันมันเลยพวกคนเลวพวกคนเลว
สู้ดิฉลามสู้ดิเออ
เอออยากรู้ทุกคนว่าอาหารในเกมนี้เป็นไงครับที่ต้มหม้อมาอู้ดูว่าเป็นสีขาวว้าว
โอ้ยต้องเป็นศัตรูเลยเนี่ยนะ
โอ้ยงั้นอย่าเข้าใกล้อ้าว
เฮ้ย
อ้าวอะไรสีขาวเมื่อกี้หายไปไหน
กลายเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ย
เฮ้ย
อาจจะไหม้หรือเปล่า
แดดมันร้อนเจ้ากบมันต้มแล้วมันตากแดดนานไงเออร้อนมือจังเลยเออร้อน
อย่ามือไปจมอย่างนั้นสิอากินเลย
และกินเลยแต่รสชาติเค็มไปหน่อยอะเนี่ย
มันโดนมือนายไงตอนแรกไง
เออมันปรุงอ่ะมันปรุงมือนายอ่ะ
ระวังเจอกับดักด้วยระวังเจอกับดักด้วยนะ
เฮ้ยอ่ะ
ไอ้กับดักมันจะมีพิษอ่ะ
ฮ่า
ยาฮูยา
ยาฮู
ฮู มามาลุยกันต่อเลยพวกไอ้หัวหน้าโดนแน่ นี่อันนี้
นี่แน่
scorpion นี่คือ scorpion
เฮ้ยหัวหน้าลงมาแล้ว
นี่
ไอ้จะตายจะ
หัวหน้าลงมาแล้ว
แน่
ตาย
ตะกอบตะกอบตะกอบลงกันตะกอบ
ว้ายเจ้ากบระวังเจ้ากบ
ขอเบรกคิดก่อนขอเบรกคิดก่อน
ลงกัน ฉันก็จะตายฉลามสู้ๆนะฉลาม
เพิ่มเลือดก่อนไปเพิ่มเลือดก่อนไปเพิ่มเลือดก่อนแล้วค่อยโซ่โอเคเรียบร้อย
เออ
เย้ โอ้ยชุดก่อนเหล็กฉลามมาเป้า
โอ้ยเล่นสวมเอ้ยให้เจ้ากบดีกว่าเจ้ากบสายบวกอ่ะ
อ่าขอบคุณแม่เลย
เฮ้ยติดกับดัก
สีมันเด่นขนาดนั้นเหยียบอีกเลยเดี๋ยวฉันได้ขวานแดงมาว่ะพวกนายวู้
เฮ้ย
เอาแม่ตัดต้นไม้ใหญ่ได้แน่นอน ไอ้โอ้เหยียบเหมือนกัน
อ้าว
อ้าวนายก็ไม่ได้ดูอ่ะ
ขอโทษที่ว่าไหนเล่นชักก็โง่เหมือนกัน
มีแต่พวกตาถั่วให้แถวนี้
ยามค่ำคืนมืดมิดอากาศหนาวเย็น
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
ไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนผมก็จะออกกำลังกายถึงแม้ว่าสถานการณ์จะย่ำแย่แค่ไหนผมก็ต้องแข็งแรงไว้ก่อน
เย้
นี่ไงสี่คนครบเรียบร้อยนะครับสลายพวกโจรพวกนี้
สมน้ำหน้าพวกนายโดนพวกฉันกำจัดเด้อให้มันรู้ซะมั่ง
ไอ้เจ้าพวกกระจอกไอ้เจ้ากบนายลองตัดไม้โชว์เลยแม่ต้นเนี่ย
เดี๋ยวมาตัดไม้เลยดีกว่าดูสิกี่ที ขวานเก่งบวกตัวชักแข็งเก่งโอ้โหเร็วมาก
โอ้ย โคตรเร็ว
โอ้ยยังไวอ่ะ
เดี๋ยวเรานับไปทีแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกทีเองอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไม่น่าเชื่อว่านายจะเจอโซนหิมะ
มันมีด้วยเหรอเนี่ย
เนี่ย
ทะเลทรายขนาดนี้ยังมีหิมะด้วยด่ะ
และประเด็นมันมีม้าโอ้ขี่ม้าได้ด้วยเออโอ้ยตรงม้าฉันตอนแรกฉันคิดว่าเป็นอะไรที่แท้มันคืออุจิม้าที่กองพะเนินกันอยู่แวว
<laughs>
คิ ว่าเป็นเสาผูกม้าแล้ววันนี้ไม่ใช่นะฮะทุกคนนี่ฉันขี่โชว์เดี๋ยวกลับไปด้วยว่าพวกนายจะขี่ได้ไหมเพื่อฉันเรียนรู้แค่คนเดียวพอไงแล้วพวกนายอาจจะขี่ได้โอ้อะไรวะเนี่ยด้านในมีเหมือนขวานเท่ๆแล้วก็มีถุงแดงๆคืออะไรอ่ะโอ้ยมันใช้อัญมณีแลกชุดก่อนนี้ได้อ่ะเนี่ยเฮ้ยเรียกอัญมณีนายสำคัญแล้ว
เฮ้ย โอเครู้จุดแรกแล้ว
ได้ลองขี่ม้าได้กระโดดขี่ม้าเด้อขี่ได้ไหม
ไม่ได้อะมันบอกว่าคู่มือการขี่ม้าจากผู้ซื้อขายชาวบ้านน่ะ
แสดงว่ามันต้องใช้สมุดจริงๆว่ะถึงจะขี่ม้าได้เหมือนฉัน
อะไรฉันขี่ม้าเลยเพราะฉันเคยเรียนรู้แล้ว
ว้าวดีดี
ว้าว ลองใส่ไปดูนี่ไงก็คือต้องไปหาอัญมณีเพิ่มนะทุกคนซึ่งไอ้ขวานนี่ดูเท่มากเลยนะคะทุกคนน่าจะแรงน่าดูนะเนี่ยขอเราทดสอบนายกลัวโอ้กูไฟฉายมันเจ้ากวางโอ้โหอ่อนเหมือนกันนี่เองไม้เท้าไรไม้เท้าไรโดนไปซะอืมกลับบ้านกัน
ไอ้ไอ้บ้านหลังใหญ่ที่อยู่ใกล้ม้านี่มันแบบเหมือนไอ้สตองโฮหรือเปล่าวะเจ้ากอบ
เดี๋ยวจะลองดูเลยลองไปก่อนนี้เลยละกันไม่รอเลยสตองโฮไหมอ๋อนี่ไงสโตโอ้ยเฮ้ย
ว้ายจริงด้วย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะจัดการมาเลยถล่มนี่แล้วไงใครแคร์ฮะแล้วไงใครแคร์
นี
จะกบแข็งแกร่งขนาดนี้เลยนะ
่
เออพวกนายก็ช่วย support ฉันด้วยนะอืม
ไปต่อได้เลยโอ้
อ๋อ
ไปดักหน้าประตูเลยนะ
ว้าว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 
เออดักหน้าประตูเลยนิสัยไม่ดีอ่ะ
นี่ ฉันมีการเป็นการ damage นะเฟ้ยยศมันเบล
ไปไปไป
ยศเบลทำไมนักคืนนะฉันน่ะพวกไหนสู้ฉันไม่ได้หรอก
มาดิ ก็มาดิก็มาดิ
เอาแล้วไงเอาไหมเอาไหมเออหาเรื่องอ่ะถอดชุดแบบขอเครื่องแบบมาคุยกันไหมอืม
เออ
ถอดเสื้อมาคุยกันเลยดีกว่าเฮ้ย
โอ้โห
ว่าเคลียร์แล้วอย่างไวอ่ะ
โอเค ไว้เราเคลียร์โอ
อ้าว้
เจ้ากอเปิดกล่องฟ้าแล้วกันนะดูสิจะได้อะไรกล่องฟ้ากล่องแดง โอ้ได้เพชร
โอเคขวาแดงอีกแล้ว
โอ้ได้เป็น
ได้ยา
โอ้ยไม่คุ้มเลยมันง่ายมากเลยนะทุกคนมันง่ายที่ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นี่ปีนต้นไม้ได้ไหมนี่เป็นลิงเหรอ นี่ อีกหนึ่งอยู่ที่ไหนอ๋อนี่เกาะต้นไม้เหมือนเดิมมาเราลงมาสู้กันแบบลูกผู้ชายเออนี่ไงได้ทองมาเลยเอาทองมาใส่ไว้ปึ๊บ
โอ้ยรถไฟกำลังมาแล้วพวกเรา
ดักเลยดักเลย
เคยดูในหนังนี่ไหมขุนพันธ์นะขุนพันธ์ขับม้าคือรถไฟอ๋อนี่โอ้เริ่มมันรถเยอะอยู่นะ
โอ้ยยิงเยอะอยู่ด้วย
เฮ้ยลูกซองอย่างแรงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ว้า
โอ้
ย
ยระเบิดโอ้
รถไฟมันหยุดแล้วนะฮะเราทำอะไรตีนี่เหรอตีประตูตีประตูโอ้ยเข้าไปได้
โอ้ยเดินเดินเข้าเลยเข้าเลยวัน
โอ้ย
อ๋อเข้ามา
นี้นี่โจรเต็ม
ว้ายเข้ามาเจอ
แล้วเจอพวก
เลยโจร
แก๊ง
โจร
ก็มาดิก็มาดิ
อ๋อจากการโจรแล้วหวังว่าจะเจอกล่องดีๆนะเอาเลยโอ้ยปืนใหญ่มีปืนใหญ่ระวังมีปืนใหญ่
โอ้เจ็บอ่
เฮ้ยเฮ้ยจะหลับ
ไอ้
ะ
ตายจะหลับตายอ่ะ
ไอ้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 
จิวจะทีอ่ะ
มาแล้วมาแล้วอ้าวจะกลับอ่ะ
ไอ้ไอ้เร็วยารักษาหน่อยยารักษาแล้วหน่อย
อ้าวจะกระตายด้วย
อ้าว เอาละฮะดูดิโอ้ได้เป็นเหล็กมาอู้เหล็กเยอะโอเค
เฮ้ยฉันได้ก้อนเหล็กใหญ่อะ
อ่าไปต่อไปต่อไปต่อ ว้าวว้าว
เฮ้ยว้าวว้าย
ว่าเลือดจะน้อยเลือดจะน้อยเดี๋ยวขอเพิ่มแล้วกันอุ้ยนี่มี shotgun bullet ว่ะอุ้ย
มา เฮ้ย นี่ไงแกเลียนแน่
เฮ้ยเนี่ย Gatling โอ้ยปืน Gatling ใครจะใช้อ่ะกับหน้ากากและฉันสวมหน้ากากกวางเขาให้
โอ้ยแย่
มันคือหน้ากากเกะฉลามว่าจะไปต่อได้อีกว่ะ
นี่
เฮ้ยห้องหัวหน้าแล้วเนี่ย
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยิงมายิงมาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยโอ
ย
Gatling Gatling Gatling
เค
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยเจ้า
เฮ้ย
วว้าวว้าว
กบระวัง
โอเคตายแล้ว
เออ โอ้ได้ทองมาสามอัน
ว้าว
แม่ เนี่ยเก็บเข้าเปล่าฉันเลยแล้วก็มีกล่องอุ้ยอูฟูแมก
อุ้ย
โอ้ยฉันเจอระเบิดไดนาไมต์กับ Molotov
อุ้ยขออันหนึ่งนะไว้ป่า Molotov ออกได้เลยไหมอ๋อนี่ออกได้เลยพวกนั้นแล้วกลับบ้านแล้วกันเถอะ
อิจฉาพวกนายจริงๆเลยอ่ะมีม้าขี่
ไอ้คนไม่มีความรู้ก็เดินไปนะเมื่อเท้าไปนะ
อยากเรียนรู้อาจารย์สอนผมที
พวกนายจะเจออะไรไม่รู้อ่ะตรงเนี้ยมันเหมือนสอนเราล่อนทองอ่ะอันเนี้ย
ไหนดูสิอ๋อแสดงว่าเราหาแร่ได้จากการขุดดินใช่ไหมขุดดินแล้วก็มาล่อนแล้วก็จะได้แร่แล้วแร่มาอ้อยฉลามในแบบอุปกรณ์มาแล้วแหละ
ใช่แต่ว่ามันแจกแค่ไอ้ที่จานร่อนนะเจ้ากบฉันหาที่ขุดไม่เจออ่ะ
อ๋อเราคลิกได้เลยว่ะคลิกซ้ายได้เลยโอเคทุกคนแล้วเราก็ล่อนในน้ำนี้ใช่ไหมนี่ไง
โอ้ยแล้วฉันเจอหลายเล่เลยอ่ะ
เอางี้คือฉันมีกระเป๋าแดงได้แล้วดีนี่ใส่นี้ไปก็ได้กระเป๋าแดงมาแล้วนี่ไงกระเป๋าแดงอูได้ยี่สิบอันแจ๋วโอ้ยกวางหิวนี่ซีมาได้กวางหิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กวางอ่ะกวางอ่ะกวาง
โอ้ยไม่ใช่กวางนี่นะเกะเออเกะแอร์เรียบร้อยฉลาม
ไม่ใช่ฉลามอ่ะ
เอออะไรติดฉันคนเดียวเลยไอ้เจ้ากวางบ้า
มันคือเกะโอ้ยจะเจอกระเป๋าใหญ่ว่ะใหญ่ขึ้นกว่ากระเป๋าแดงที่ฉันแลกมาอีกยี่สิบห้าพวกนายอยู่ใกล้ศพที่มีโอจิอยู่ตรงศพด้วยแสดงว่าก่อนตายเขานั้นน่าจะปลดโอจิอย่างหนัก
<laughs> พอตายปุ๊บอุจิหลุดเลย <laughs> โอ้ยศัตรูมาแล้วเจ้ากบลองใช้ระเบิดกันเลยไหม
อ่ะลองดูลองดูระเบิดใช้ไงโยนไปอ๋อโยนไปใช้งานเลยไหนตู้ไหมตู้ไหมตุ้ม
โอ้
และ Molotov ถ้าเป็น Molotov อ่ะอ๋อใครระเบิดโอ้โห
ว้ายฉันใช้แล้วฉันใช้แล้ว
โอ
ไอ้โอ้
้ยอยากกระสุน
ย
อุ้ยอลังการ
missile
Molotov นี่คือสุดยอดไปเลยนะฮะปาแล้วมันใช้งานได้เลยไงแต่ระเบิดมันอาจจะต้องรอเวลาว่างทุกคนครับนี่รอเวลานี้นะฮะมาหาแร่กันจะได้มีประโยชน์นะทุกคนซึ่งได้มาเยอะเลยนะครับนี่ไงเราใส่แร่นี้ไปแล้วก็แร่นี้เปลือบอู้ได้มาอย่างง่ายเลย Gem X อ้าวไอ้ Gem X นี่มันคือไม่ได้ดีเท่ากับขวานที่ฉันมีตอนนี้
อ้าว
อ้าว
อาวุธระยะใกล้อันนี้นี่เป็นหอกนะฮะหอกส่องแสงนี่ฉันใส่ก่อนนี้ด้วยก่อแข็งแกร่งนะนี่เล่นใช้ไปแรกนี้มาคู่มือการขี่ม้านะจะได้ขี่ม้าก่อนจบเกมนี้อ่านี่
โอ้ยกว่าจะได้ขี่ม้าก็ต้องรอตอนจบเลยอ่ะโอ้
เดี๋ยวคืนตอนเช้าพรุ่งนี้ก็นั่นแหละเก้าเก้าวันแล้วขี่ดูดิ
เข้ากับหมวกมาก
เอ
เซกมาโหสู่ชาวรถ
อ เป็นไง feel ดีไหม
วิ่งไวๆเลยจะมาไปหนีจากเต็นท์ไปเลย
โอ้โหย ฉลามดูก่อนฉันสิเวลาฉันซูมแล้วมองไกลๆฉันคิดว่าฉันเป็นแกล็บโอ้โหสีเหมือนเลย นี่ไงเราสามารถชีวิตรอดเก้าเก้าคืนได้นะทุกคน
ถ้าสิแค่กองไฟเองเหรอ
พี่แก เฮ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
คือไม่มีแบบภาพเออเจ้าแก่กำลังชูมือมาที่เต็นท์ของเราหรือว่าอะไรแล้วก็มุดไปในรูไม่มีแหละงั้นผมก็แค่นี้แหละพอไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่นะฮะ
บ๊ายบาย
ไม่บาย
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลามกบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลาม